ยายเปิดได้ไหม
อ้าววันนี้มาดู พี่น้องสองคนพากัน ใช้ให้เขาซักผ้าเอง อะไรนะพี่เตอร์
นี่ยายเราถามว่ายายเปิดโทรศัพท์ได้ไหม
อ๋อเปิดได้แล้วครับ สองพี่น้องช่วยกันตากของใครของมัน เหลืออีกตะกร้าหนึ่งเอาไว้ให้แม่ซักใช่ไหม พีเตอร์เออของพีเตอร์เยอะอ่ะ ยัดใส่เข้าแล้วก็เอาไปตากของใครของมันนะคะ ให้พีเตอร์ดึงขึ้นมาน้องเอาไม่ถึงอ่ะ หมดยัง
ใช่แล้ว หมดแล้วของเตอร์
หมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะไปน้องตังก็หิ้วไป เออหนูเตรียมผ้ามาหรือยังเตรียมเตรียมไม้แขวนผ้ามาหรือยัง
ยัง
เนาะ ไปเอาไปตาก
ยายตักให้สองสามตัวได้ไหม
โอ้หนูก็ตากเองได้อ่ะ
ยายตักให้สองสามตัวได้ไหม
อืม อืม
ตากผ้าตากผ้าดีกว่า
โอ้ไม่ได้เอาไอ้ชุด ว่ายน้ำหนูไปซักเนาะ หนูมาผึ่งไว้นั่นอ่ะ เออต้องอย่างนั้น รู้จักหัดซักหัดตาก จะได้ช่วยเหลือตัวเองได้ไปอยู่ไหนก็ต้องทำได้ ยายก็จะได้ไม่ต้องทำให้ไม่ต้องตากให้ เอออันนั้นราวของพีเตอร์ของน้องอีกราวหนึ่ง มีตังมา ยายบอกให้เตรียมไว้ตั้งแต่ ก่อนไปเอาผ้าออกจากเครื่อง โอ้นก นกมาทำรังอีกแล้วเนี่ย มีตัง หนูทำอะไรอยู่คะ อ๋อหนูไปเอาไม้แขวนเสื้อ <laughs> ไป โอ้อย่าให้เกะกะนะทำดีๆเดี๋ยวยายขยับตรงนี้ให้ เนี่ย อ่ะ เนี่ยไม้แขวนเสื้อเล็กๆของหนูก็มีเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย อ่ะ
มันเยอะ
ไม่เยอะหรอกอู้มด มดคันอ่ะเยอะที่ไหนของพีเตอร์เยอะกว่าของหนู หนูเอาทำไมไม่เอาอันเล็กล่ะคะ
ของหนูยัดดูเลยหนูกดเข้าไป
แล้วของหนูยัดเหรอคะ อ๋อหนูกดเข้าไป อ่าถ้าอันไหนมันยับก็สลัดมั่งนะ โอ้นั่นแหละ ปึ๊บปั๊บเอาแขวนเลยเออ แขวนตรงนู้นสิอย่ามาแขวนตรงนี้สิเนี่ยราวผ้า เอออย่างนั้นแหละถึงไหมคะ ปึ๊บนั่นได้แล้ว
ส่งให้แม่ดู
เออเดี๋ยวยายจะส่งให้แม่ดู ของพีเตอร์จะเสร็จแล้วนะ
ของพีเตอร์มีชุดเยอะแต่ว่า
อ่า
ของพีเตอร์มีแขวนไม้แขวนผ้าน้อย
อืม
มีน้อยตรงไหนเนี่ย
อ่า ทำก็ ถ้าเหลือก็เก็บแขวนไว้นะน้องมีตังอ่ะ เนี่ยของหนูเนี่ยนะถ้ามันเหลือหนูก็เก็บไว้นะคะ เก็บแขวนไว้เด้อ
ไม่แห้งแล้วอ่ะ
เอาก็อบแห้งมาก็ผึ่งไว้เดี๋ยวมันก็แห้ง
อันนี้มันแห้งแล้วอยู่แล้ว
เออโอ้เก่งมาก ต้องอย่างนั้นค่ะ ต้องรู้จัก เออ แต่งตัวเป็นแล้วก็ต้องรู้จัก ซักผ้าเป็น เออ ตัวเล็กหนูก็ใส่ไม้แขวนเสื้อเล็กนะคะ เดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งก่อนเพราะว่าคลิปนี้มันหลายมันนานละ
เนี่ยยัน ย